ฟ้ามอำค่าฟ้ามคือเลี้ยงไก่ครับ
ท่อแปดครับผมบั้งไฟล้านครับท่อแปด
อำค่าคือเมียเพิ่น นะครับอำค่าคือเมียเพิ่นเลี้ยงไก่พาดโล่งแอนเป็นเจ้าของฉบับพาดโล่งแอนบ่เป็นคนครับพาดโล่งครับเอามาเป็นแห
ไฟเจ้าภาพครับ นั่นก็เป็นการลา
บังไฟห้องเหลืออย่างบังครับ บังที่ต่อไปนี้กับบังที่สิบห้ากับอำกาป้ามสามจุดแปดบังที่หกกับ สมพรการยางกับวงเล็บแอคเทวดาตามต่อมาเสถียรบวกน้องง่ายสามจุดแปดครับ บังไฟบังไฟสามจุดแปดต่อกันครับ ต่อไปบังที่ยี่สิบเมาน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อาสอ ยี่สิบเอ็ดแสงแสงราชสีสามจุดห้าพิษใต้ด้วยฟ้าหลังฝนครับ สามจุดห้าครับ ตอนนั้นเหลือพันอีกประมาณ แปดบ้างครับแต่ขอเชิญชวนในพี่ให้น้องแต่จะพอดีอยู่นี่ละแต่จะพอดีจากเวลาอยู่นี่บักไฟลายังยังสองบังบักไฟทองนอกนั้นยังต่อหาครับ เอาพี่เจ้าของดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ <laughs> เอา อันฟ้าน้ำวนของน้องเอว ผู้ใดน้องเอว หลานเราที่ลูกเล่าครับตรงนั้นไอ้อ้อยตรงนั้นฟ้าหลังฝนครับที่จมบุตรคน อันกันพอยังแค่แดงก็คือเราว่าบุกมันเอา แต่บางท่านเอิญเราพอยังเอา กันแค่อ้อยเอิญบักเอา กันพิษกันมาบักฮามึงบักปอบบักเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอิญดอกผมเคยเห็นผมดอก
นี่ขนาดท่อแปดนะครับผม
ผมเป็นพอไม่ได้
ท่อแปด
แต่ว่ากันเนี่ยเครียดบักปอบคนนี้ เอ้ายา
ของไงระวังนะพี่น้องเลย นี่นะแม่เออ ตองก็หน่อยเหรอ เอียงก็ตองหน่อยแต่ว่า พี่น้อง
สำคัญกับคนตำรวจบั้งไฟ <laughs> บั้งไฟกับคนซ้ำกันตำรวจ
แม่น
<laughs>
ของแท้ครับของแท้ ของแท้ครับของแท้ครับชาติเจริญ พี่น้องเอ้ย เขาก็ได้เบิ่งนี่ล่ะ บั้งไฟใหญ่แห่งปี
บั้งไฟกับคนซ้ำกัน
เอ้ยนั่นพ่อใหญ่เสือเหลืองกันซ้ำบั้งไฟโลด
<laughs> อันนี้ท่อแปดเป็นบ่ครับ
ท่อสิบ แม่นบ่ท่อสิบท่อแปด ท่อแปดบ่ ท่อสิบใหญ่กว่านี้ บ่ อืม
มันก็จะเอาแห้งใช่มันดันกันได้
ไปสิบล้าน
พักเลย
อันนี้แปดล้านเนาะ
แปดล้าน ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ครับแจ้งพี่บอกน้องเจ็ดสิบเก้าสิบ
พ่อใหญ่เนี่ยข้าคุ้ยอยู่ การไปกินน้ำเนี่ยพ่อใหญ่ฮ้อน
ครับกฎกติกาบั้งไฟล้านดังเช่นบั้งไฟทอหาได้อท่านเด้อ
ปั๊มปั๊มลงน้ำเนี่ยปั๊มลงน้ำเนี่ย
สุแตกข้าฐานหางบ่ฟงหางบ่ออกเจ้า ตีเซนขีดเซนจะไม่หางขาดนะครับจับเล่า ตัดซากหางขาดยุตินะครับอ้าวกฎ กติกาทั่วไป กับขอฝากสุขภัณฑ์แจ้งให้พี่น้องรับทราบ กับ กับบอกไป
ย้อนแสงจักหน่อยนะครับผม
ขึ้นไป หาบ่พอ หาบ่เจอกะเป็นเรื่องปกตินะครับ
อ๋อทราบ ทราบผ่านทางพ่อมันจะสาม มันก็บ่เวียดอีกไปทางนั้นอีก เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบให้ได้เนาะ แม่นอาจารย์แล้วก็แล้ว
เดี๋ยวมันหางมันหยังเดียวเนี่ยต่อได้ทายเบิ่งไหมนะครับผม
จอยออกนะฮะ กฎกติกา ดังเช่นบั้งไฟ ทอห้าทอหก กลับถอยออกนะครับถอยออกท่าน เดี๋ยวบังไฟขึ้นไปจังหุบเข้ามา ไปลูกไป
นี่คือบั้งไฟขนาดท่อแปดนะครับผม ตอดไปเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
การเดินทางก็ดีมากๆลงตัวไหล เริ่มโยกเริ่มเบียด จ้องมือกันนะ ฝ่ารั้วครับข้างบน นะรวมกันครับ เอาสิบคะแนนแล้ว ฝ่าคือหัวฝ่าคือจำครับเลย ขอยกคอยหมุน ด้านซ้ายของใบเผานะครับ ด้านซ้ายของใบเผา ฝ่าขาวเป็นคิ้ว ตามชัดเจนครับตามเราชัดเจนท่าน อ่า คอยโยกคอยหมุน ด้านซ้าย ของใบโพธิ์ท่าน นี่ละบังบังมันหายเพิ่นก็ว่าลงช่องนี้นะครับ บังมันหายนั่นเพราะว่าเพิ่นยังมาบอก อ่า ครับก็เห็นแล้วเนาะ ครับชัดเจนครับชัดเจนท่าน นะครับผม ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับด้านซ้ายของ อ่าของตลาดนี่ท่าน งวงางวงางวมัน อ่า
ตามลงมา เต้ สองร้อยสามสิบ
บั้งไฟล้านนะครับผมทอแปดนะครับทำเวลาได้สองร้อยสามสิบนะครับผม
เจ็ดพันเก้า
แม่น